Let's go.
ก่อนหนึ่งเลยพวกเราขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ one two three
ATLAS
สวัสดีครับพวกเรา
Atlas
ไปลุยกันต่อเลยครับ อีกฝั่งอีกฝั่ง one two three
โอเคฝั่งนี้ยังไงฝั่งนู้นโยโย่โยโย่ไป โอเค โอเคไหม
โอ้ยโอ้ยนี่เหนื่อยกว่าเต้นอีกอะเอาจริงไหม
เต้นสามเพลง
เหมือนเต้นไปเพิ่มแล้วอีก3เพลง
พี่ไนท์อันนี้แค่น้ำจิ้มบอกเลยแค่น้ำจิ้ม
อันนี้แค่น้ำจิ้มเหรอ
นี่ครับทุกคน ผมเชื่อแล้วว่าทุกคนสนุกจริงวันนี้ แต่ว่ามีใครรอดูบอดี้สแลมบ้างครับขอเสียงดังๆทีหนึ่ง
คือพูดเลยว่าพวกเราก็ไม่ต่างจากพวกคุณนะฮะ เราก็เป็นแฟนบอดี้สแลมเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าใครที่อยากจะสนุกไปกับพี่ๆบอดี้สแลมผมขอนะ สนุกไปกับพวกเรา ATLAS หน่อยได้ไหม
ทุกคนเก่งมากครับผม
ผมขอดูมือใครที่ใกล้จะกลับไปทำงานหน่อยแล้วได้ไหมฮะ โอ้โห
อ่า
อ่ะก็ถือว่าอาจจะมีความแบบเหนื่อยนิดนึง แต่ว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของพวกคุณ พวกคุณต้องใส่ให้มันสุดนะครับ เข้าใจไหม โอเคไหม งั้นก่อนจะไปแสงสุดท้าย ก่อนจะไปแสงสุดท้าย
ต้องยังไงครับต้องยังไงครับ
มาเจอแสงนำทาง Light It Up ของพวกเรากันดีกว่าครับ Let's go
เฮ้
Ooh, oh yeah. Ooh, oh yeah. Ah, yeah. Ah. Let's go.
เหนื่อยใช่ไหมเธอที่ไม่ได้เป็นเธอเหนื่อยค้นหาสิ่งที่ไม่เคยเจอมีเรื่องรักหนักไปหรือเปล่ามีไม่พักหนักก็ไม่เบา
เพื่อที่เหงาใจตอนนี้เหงาไปทำมากมายไม่รู้จะถามใคร
เบื่อตรงนี้อยากจะหนีไปเฝ้าตามหาที่ให้พักใจ
เธอรออะไรอยู่รอเธอ อะไรที่เธอไม่เข้าใจ อยู่ใกล้ๆจะช่วยได้ไหม อยู่ด้วยกันก็คงจะง่ายกว่า เข้ามา และถึงเวลา ลองทิ้งใจ ไปกับฉันนะเธอ Feel มันดีนะเธอ
เจอกันได้หรือเปล่า ที่ที่มีแค่เรา
เหงาก็เหงาด้วยกัน ทิ้งให้โลกมันไป มาฝันในกว้างที่สุดให้ทุกเรื่องมันหยุด Light it up
เชื่อว่าเป็นที่ตรงนั้นของเธอ เธอลงมาตรงนี้ก็เจอ รอยมองไปความทุกข์ของเธอ รอยใจไปกับฉันได้ไหม
ข้ามฝันไปคุยกับเมฆบนฟ้าสายฝนก็ใจไม่ใช่ปัญหา
รู้แล้วเธอรู้สึกเพราะฉันก็รู้สึกเราจะไม่มีวันเราจะไม่มีวันเหงา มีดาวให้ส่องแสงไฟ เมื่อคอยนำใจหัวใจ ฉันก็ว่าเราไม่ต้องเหมือนใคร มันคือที่เล็กๆที่ยิ่งใหญ่
พรุ่งนี้มันก็เช้าเธอที่เหงาก็เข้ามา แต่ถึงเวลา อ้าวลองทิ้งใจ ไปกับฉันนะเธอ Feel มันดีนะเธอ เจอกันได้หรือเปล่า ที่ที่มีแค่เรา
เหงาก็เหงาด้วยกัน ทิ้งให้โลกมันไป มาฝันได้กว้างที่สุดให้ทุกเรื่องมันหยุด Light it up เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ Light it up เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฉันและเธอ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่า ที่ที่ใช่ที่สุดให้ทั้งโลกมันหยุด Light it up
เพลงช้าไปแล้วเรามาเต้นกันเพลงเร็วๆดีกว่า เพลงเร็วๆ
พร้อมจะกินมังคุดกันหรือยัง
เพลงนี้มีชื่อว่ามังคุดนะครับผมจากพวกเรา atlas เจ้าคนใจดำอยู่มาทำให้ไอ้นอนไม่หลับต้องทรกรรมกับไฟรักที่กำลังมอดดับ Sway, sway, ไปเปลี่ยนงงเขาทำตรงตรงอยู่ไม่คิดสักษาได้บากรัก
ทำอย่างนี้ไม่เบรกกับเปิด ย้อนดูวันที่ได้เจอ จนไม่หลับไม่นอน
ยังไม่หลับไม่นอน
ฉันยังไม่มา ได้ยังรู้ทำไมไม่รู้สมองมันมึนงงงคิดถึงคิดถึงเธอใจของฉันรู้สึกตั้งแต่วันพุธที่เธอลาแต่ฉันต้องเรื่องเราก็เพราะว่าเธอมาทิ้งไป แต่คุณจะไปเท่าไรยิ่งอยู่ห่างไกล ทิ้งปล่อยรักเปลี่ยนสายไป จนได้ความรักเป็นบทเรียนรู้ในตอนท้าย ทำอย่างนี้ไม่เบรกไป Can I be your boyfriend? Can I be your boyfriend?
ไม่ยากเท่าไรที่ไม่ค่อยแน่ใจว่าของฉันนั้นเป็นยังไง